คำถาม ทำไมรูปธรรมชีวิตจากนอกโลกพากันสื่อสารมาถึงมนุษยชาติในมิติที่ 3 นี้ คำตอบก็คือ เพื่อแจ้งข่าวเกี่ยวกับการเลื่อนระดับขึ้น Ascension ของโลกทั้งโลกไปสู่มิติที่ 5 ให้มนุษย์ได้ทราบ การเลื่อนระดับชั้น การเลื่อนระดับขึ้น Ascension ก็คือการรู้แจ้ง จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากการเลื่อนระดับขึ้นมาแล้ว 1. การเลื่อนระดับขึ้นของเราในครั้งนี้จะเป็นกรณีพิเศษ เฉพาะไม่เหมือนใคร เพราะว่าเราจะเลื่อนระดับขึ้นไปทั้งกายเนื้อ แต่ว่ากายเนื้อของเราจะต้องถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นกายแห่งแสงสว่างก่อน 2. มนุษย์โลกและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อยู่บนโลก และรวมถึงตัวดาวเคราะห์โลกเองด้วย จะมีระดับจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของมิติที่ 5 ขึ้นไป ซึ่งเป็นระดับจิตสำนึก ความตระหนักรู้แห่งความเป็นหนึ่งเดียวกัน และความรักแบบไม่มีเงื่อนไข 3. โลกในมิติที่ 3 นี้จะไม่มีอยู่อีกต่อไป 4. รูปแบบชีวิตและวิถีชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง 5. เราจะสามารถท่องกาลเวลาและอวกาศได้อย่างมีอิสระ 6. ความสามารถทางจิตของเราจะกลับคืนมาใช้งานได้ทั้งหมด 7. เราจะไม่อยู่ภายใต้ความเป็นทวิภาวะ ช่องว่าง และกาลเวลา และมายาการของมิติที่ 3 อีกต่อไป ที่มาของการเลื่อนระดับขึ้น กระบวนการแห่งการรู้แจ้งครั้งใหม่ของโลก เพิ่งเริ่มต้นขึ้นจริงๆ ราวปีค.ศ. 1900 จริงๆ แล้วก่อนหน้านั้นก็เกิดขึ้นแล้วแต่ไม่มากนัก และมันก็ใช้เวลายาวนานถึง 87 ปี ก็คือตรงกับปี 1987 จากผู้แปลนะคะ เพื่อที่จะทำให้ระดับความสั่นสะเทือนของดาวเคราะห์โลกถูกยกระดับสูงขึ้นจนถึงระดับที่จะตัดสินใจได้ และการตัดสินใจที่ว่านี้เป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับความสั่นสะเทือนและอนาคตของดาวเคราะห์โลก ทุกๆผู้ที่ผู้พยากรณ์ทุกคนได้พยากรณ์เอาไว้ตรงกัน ว่าโลกจะถึงกาลอวสานในปีค.ศ. 2000 แต่พวกคุณก็ได้เปลี่ยนระดับความสั่นสะเทือนของดาวเคราะห์โลกดวงนี้ให้สูงขึ้น จนถึงระดับที่สามารถทำให้โลกไม่ต้องพบกับจุดจบดังกล่าวได้ ที่มาของการเลื่อนระดับขึ้น อย่าเข้าใจผิดว่า เพราะว่าพระผู้เป็นเจ้าไม่เคยมีแผนการที่จะทำให้โลกนี้ถึงกาลอวสาน แต่มันเป็นเพราะระดับความสั่นสะเทือนของการทดลองที่พวกคุณได้ช่วยกันสร้างขึ้นมา เป็นระยะเวลานานแสนนานต่างหาก การทดลองหมายถึงการที่จิตวิญญาณลงมาทำการทดลอง หรือลงมาเกิดบนโลกมนุษย์จะพูดแปลนะคะ มนุษย์ผู้สร้างอนาคตของตนเอง พวกคุณก็คือผู้สร้างคำพยากรณ์ให้กับตัวเอง มันเกิดจากจิตสำนึกของพวกคุณทั้งโลก ที่ทำให้มันเป็นไปแบบนั้น เพราะฉะนั้นมันก็คือพวกคุณเองนั่นแหละ ที่เป็นคนกำหนดทิศทางใหม่ให้กับอนาคตของตนเอง ไม่ให้มันเป็นไปตามที่เหล่าผู้พยากรณ์ทั้งหลายเคยมองเห็น และตอนนี้คำพยากรณ์เกือบทั้งหมดที่ถูกพยากรณ์เอาไว้ตั้งแต่ก่อนปี 1987 พวกมันจึงไม่มีความหมายใดๆอีกต่อไป เพราะว่าตอนนี้พวกคุณอยู่บนเส้นทางชีวิตเส้นทางอื่นที่แตกต่างออกไปจากเดิมแล้ว สาเหตุของการเลื่อนระดับขึ้น 1. Master Plan หรือบัญชาจากเบื้องบน หมายถึงพระเจ้า พระผู้สร้าง สหพันธ์แห่งกาแล็กซี่ 2. คำร้องขอของไกอา 3. โครงสร้างคริสตัลไลน์ของโลก 4. ระบบทางลัดที่จักรวาลเตรียมไว้ให้ หมายถึงภูมิปัญญาระดับเซลล์ อินเนต ต่อมไพเนียล ตำแหน่งใหม่ในจักรวาล แคปซูลเวลา ระบบทางลัดและระบบความช่วยเหลือที่จักรวาลเตรียมไว้ให้ 1. ภูมิปัญญาระดับเซลล์ อินเนต 2. ต่อมไพเนียลของเราจะถูกกระตุ้นให้ทำงานได้ดีขึ้น 3. ตำแหน่งใหม่ในจักรวาล หมายถึง Portal Belt หรือ Portal Zone ซึ่งเราได้เข้ามาอยู่ตั้งแต่ราวๆปี 2012 แล้ว มันเป็นบริเวณที่มีรังสีชนิดใหม่ชนิดหนึ่ง ที่จะช่วยให้ DNA ของเราถูกกระตุ้นการทำงานขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆ จนถึง 80-100% ในที่สุด ตอนนี้อยู่ราวๆ 34% เท่านั้น 4. แคปซูลเวลาที่ชาวดาวลูกไก่วางเอาไว้ 24 จุดบนโลก 5. โครงข่ายพลังงานคริสตัลไลน์ของโลก 144 6. ปรากฏการณ์บนท้องฟ้าของเทหวัตถุทั้งหลาย เช่น Solar Flare Harmonic Convergence เป็นต้น ตำแหน่งใหม่ของระบบสุริยะในกาแล็กซีแห่งนี้ โลกและดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะของเราไม่ได้โคจรรอบดวงอาทิตย์แบบเป็นแนววงกลมแบนๆแต่อย่างใดเลย เพราะว่าพวกมันทั้งหมดโคจรเป็นเกลียวสว่านไปพร้อมๆกับดวงอาทิตย์หรือพุ่งไปข้างหน้า ด้วยความเร็ว 70,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อที่จะไปโคจรเป็นเกลียวสว่างรอบๆ แขนไฮโลออนของกาแล็กซีซึ่งมีกลุ่มดาวลูกไก่อยู่ตรงกลางบริเวณนั้นอีกทีหนึ่ง ซึ่งในการโคจรรอบกลุ่มดาวลูกไก่หนึ่งรอบก็จะใช้เวลายาวนานราวๆ 26,000 ปี และในกลุ่มดาวลูกไก่ก็จะมีโฟตอนโซน คล่อมอยู่ ดังนั้นทุกๆ 13,000 ปีโดยประมาณ ระบบสุริยะของเราก็จะต้องโคจรผ่านเข้าไปในโฟตอนโซนนี้ และจะโผล่ออกมาอีกทีเมื่อเวลาผ่านไปราว 2,000 ปี ซึ่งความหนาแน่นของประจุโฟตอนที่อยู่ในโซนนี้ ก็จะไปทำให้ DNA ของเราได้รับการอัปเกรด ให้ดีขึ้นกว่าเดิม อย่างที่มีแบบแผนไม่ใช่แบบสเปะสปะ เพราะว่าพวกเขาได้เตรียมการเอาไว้เป็นอย่างดีแล้ว ขั้นตอนของจักรวาล ปี 1987 ไคออนและทีมงานเริ่มเข้ามายังโลก เพื่อมาปรับปรุงโครงข่ายแม่เหล็กโลก ปี 1989 ไคออนเริ่มสื่อสารมาเป็นครั้งแรก ปี 2002 โครงข่ายแม่เหล็กโลกถูกยกระดับเสร็จ ปี 2012 โครงข่ายคริสตัลไลน์ของโลกถูกกระตุ้นอย่างสมบูรณ์ ตอนนั้นมนุษย์โลกและทุกสรรพชีวิตบนโลกใบนี้กำลังอยู่ในระหว่างการชำระสะสางพลังงานของตัวเองอยู่ ทั้งในระดับกายภาพ อารมณ์ จิตใจ และจิตวิญญาณ กระบวนการนี้จะดำเนินการต่อไปจนกว่าจะเสร็จสิ้น แต่ว่ากระบวนการวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณเป็นกระบวนการที่ไม่มีจุดจบ โครงข่ายคริสตัลไลน์ของโลก เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของบันทึก ระบบบันทึกแห่งฟ้า Akashic Record ซึ่งทำหน้าที่คอยเก็บบันทึกและนำส่งพลังงานและข้อมูลข่าวสารทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับมนุษย์โลกเอาไว้ และโครงข่ายคริสตัลไลน์ก็มีผลกระทบต่อการรู้แจ้งของมนุษย์เป็นอย่างมากด้วย ดังนั้นเมื่อมันถูกอัปเกรดขึ้นมาแบบนี้แล้ว มันก็จะช่วยให้มนุษย์รู้แจ้งได้เร็วขึ้น และง่ายขึ้นกว่าเดิมอย่างมากด้วย ขั้นตอนการเลื่อนระดับขึ้นของมนุษยชาติ เป็นข้อความบางส่วนจากท่านมิคาเอลนะคะ กระบวนการเลื่อนระดับขึ้นจะเริ่มขึ้นเมื่อจิตวิญญาณของตัวคุณเองได้กลับคืนสู่ตำแหน่งที่เหมาะสมของมัน ในการเป็นผู้ควบคุมตัวตนทางกายภาพของมันเองได้แล้ว มันจะเหมือนกับว่าเป็นการไปกดสวิตช์จุดระเบิดที่อยู่ใน DNA ของพวกคุณ ซึ่งเป็นที่ที่บรรจุพิมพ์เขียวของร่างแห่งแสงสว่างที่สมบูรณ์เลิศของอดัม อีฟ คัดมอน เอาไว้ แล้วเมื่อนั้นชุดของการเข้ารหัสที่ซ่อนเร้นอยู่ใน DNA ก็จะถูกกระตุ้นให้เกิดการทำงานขึ้น โดยอาศัยคลื่นความถี่ของแสงที่มีความถี่สูงๆ ซึ่งพวกคุณก็ได้เริ่มผสานรวมเข้ากับมันมาระยะหนึ่งแล้วเป็นตัวกระตุ้น รูปแบบของการสั่นสะเทือนของแสงสว่างเหล่านี้ ประกอบไปด้วยรหัสของสีและเสียงที่ประสานกันไว้อย่างเฉพาะเจาะจง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเซลล์และอวัยวะทั้งหมดในร่างกายของพวกคุณ ซึ่งเซลล์ต่างๆจะค่อยๆเริ่มดูดซับและสันดาปแสงสว่าง แล้วเซลล์ที่ดูดซับแสงสว่างเหล่านี้ก็จะเริ่มแผ่กระจาย และส่งผลกระทบต่อส่วนต่างๆทั้งหมดในร่างกายเนื้อของพวกคุณ กระบวนการเปลี่ยนรูป จะเริ่มต้นด้วยการที่สารพิษต่างๆ ความบอบช้ำทางอารมณ์ ความทรงจำที่ปวดร้าว และประสบการณ์ที่เจ็บปวดต่างๆ ที่ถูกเก็บสะสมไว้ทั่วทั้งร่างกาย จะเริ่มผุดขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิว ดังนั้นมันจึงเป็นสาเหตุให้เกิดอาการไม่สบายทางร่างกายต่างๆขึ้นมามากมาย เช่นอาการเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย อาการไข้ ปวดศีรษะ ความจำที่สับสน และอาการหลงลืมเป็นครั้งคราว เป็นชั่วคราว เป็นต้น และนี่ก็เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น ในระดับต่อไปของการสร้างสนามพลังออร่าขึ้นมาใหม่ จะเกี่ยวข้องกับกายแห่งอารมณ์ และระนาบทิพย์แห่งจิตสำนึก ในขณะที่ร่างกายของพวกคุณกำลังวิวัฒน์อยู่นี้ มันจะมีความสามารถในการรวบรวมเอาเซลล์แห่งแสงสว่าง ที่มีคลื่นความถี่ที่ละเอียดมากขึ้น และมากขึ้น เข้ามาได้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วโลกแห่งความเป็นจริงในมิติที่ 4 ของพวกคุณจะเริ่มสลายลง และโลกมายาการของพวกคุณก็จะเริ่ม รวนแปรและปนกันไปมา โครงสร้างความเชื่อทางศาสนาของพวกคุณก็จะเริ่มมลายลง จนอาจทำให้พวกคุณรู้สึกเปราะบาง และขาดที่พึ่งหรือไร้ทิศทาง ณ จุดนี้จะมีการผสานรวมกันเข้ากับตัวตนอันสูงส่งกว่าของพวกคุณ Higher Self โดยที่ส่วนที่เป็นตัวตนรวมของตัวตนสูงส่งกว่าของพวกคุณ ที่อยู่ภายในโซลสตาร์ของพวกคุณจักระที่ 8 จะเริ่มส่งแรงกระตุ้นหรือส่งลำแสงสว่างที่มีความถี่ที่สูงมาก เข้าไปสู่จิตและใจที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณ และรวมเข้าไปในระบบ จักระทั้งหมดของพวกคุณด้วย ลำแสงเหล่านี้จะเข้าไปกระตุ้นความสามารถในการหยั่งรู้ของพวกคุณให้เกิดการทำงานขึ้น และลำแสงเหล่านี้ ยังบรรจุข้อมูลที่สำคัญยิ่งสำหรับความเข้าใจ อันยิ่งใหญ่กว่าของพวกคุณไว้อีกด้วย ว่าแท้ที่จริงแล้วพวกคุณคือใคร และ อาจจะไปกระตุ้นความไม่สบอารมณ์อันศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ภายในให้ประทุออกมาได้อีกด้วย จากนั้นเมื่อถึงตรงนี้เซลล์แก่นแท้แห่งพระเจ้าอันแข็งแกร่งของพวกคุณ ก็จะผสานหลอมรวมเข้ากับแสงแห่งพระเจ้าได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งมันก็จะไปกระตุ้นและเพิ่มพลังให้กับลำแสงสีของจิตสำนึกแห่งพระเจ้าที่อยู่ภายในแก่นแท้ของหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณ กระบวนการนี้ได้ถูกโปรแกรมไว้ในแบบพิมพ์เขียวอันศักดิ์สิทธิ์ ของพวกคุณ และก็ได้ถูกเข้ารหัสไว้ใน DNA ของพวกคุณเรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เซลล์ต่างๆของพวกคุณก็จะเริ่มมีการตอบสนองต่อแสงสว่าง ในฐานะที่เป็นแหล่งพลังงานหลักของพวกมันอยู่ นี่คือเหตุผลหลักที่ผู้แสวงหาสัจธรรมทั้งหลาย มักเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคของพวกเขาไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ ไปสู่การบริโภคอาหารที่มีความหยาบน้อยลง เพราะว่าร่างกายเนื้อและกายแห่งอารมณ์ของพวกเขากำลังอิ่มตัวไปด้วยอนุภาคอะดามันทีนแห่งแสงสว่าง ซึ่งเป็นอาหารแห่งพระเจ้าอยู่ ในขณะที่พวกคุณดิ่งลึกลงไปในดินแดนแห่งแสงสว่างอันบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนี้ ความรู้สึก ทางกายภาพของพวกคุณก็จะคมชัดมากขึ้นด้วย พวกคุณจะมีสติรับรู้ถึงสีและเสียงเพิ่มมากขึ้น การขยายขนาดของความรู้สึกทางกายภาพนี้หมายความว่า เซลล์ต่างๆที่อยู่ในสนามพลังออร่าของพวกคุณกำลังเริ่มต้นภารกิจแห่งการกำจัดพลังงานที่หยาบที่ติดขัดที่ถูกสร้างขึ้นมานานกว่าหลายพันปีแล้วออกไป พันธนาการอันหนาทึบที่ทำให้ประสาทสัมผัสทึมทื่อและกักมนุษย์ ไว้ให้อยู่แต่ในขอบเขตที่จำกัด กำลังค่อยๆถูกชำระล้างออกไป ด้วยเซลล์แห่งแสงสว่างอยู่ ซึ่งจะส่งผลให้สนามพลังออร่าสว่างไสวมากขึ้น และแผ่รัศมีออกไปได้มากขึ้นด้วย โดยเฉพาะเมื่อกำลังมีผู้ที่ตื่นรู้ถึงศักยภาพอันศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ภายในตนเองได้มากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ด้วยแล้ว กายเนื้อจะต้องค่อยๆถูกนำเข้าสู่ระบบกระบวนการเปลี่ยนรูปแบบของแสงสว่าง ที่มีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อทำให้ได้ร่างกายแห่งแสงสว่างแบบเดิม ที่ถูกออกแบบมาเพื่อมนุษย์ทุกๆคนกลับคืนมาเหมือนเดิม สรุปขั้นตอนของการเลื่อนระดับขึ้นสำหรับมนุษยชาติ 1. อีโก้ หลีกทางให้จิตวิญญาณกำบังเหียนแทน 2. รหัสใน DNA ถูกกระตุ้นด้วยแสงสว่างที่มีคลื่นความถี่ที่สูงกว่า 3. เซลล์ต่างๆจะค่อยๆเริ่มดูดซับและสันดาปแสงสว่าง 4. กระบวนการเปลี่ยนรูปแบบ Transition Process เริ่มต้นขึ้น ซึ่งจะทำให้สารพิษต่างๆ ความบอบช้ำทางอารมณ์ ความทรงจำที่ปวดร้าว และประสบการณ์ที่เจ็บปวดต่างๆที่ถูกเก็บสะสมไว้ทั่วทั้งร่างกาย จะเริ่มผุดขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิว 5. สนามพลังออร่าถูกสร้างขึ้นมาใหม่ 6. ผสานรวมกันเข้ากับตัวตนที่สูงส่งกว่า Higher Self ของตัวเอง 7. เซลล์แก่นแท้แห่งพระเจ้าผสานหลอมรวมเข้ากับแสงแห่งพระเจ้า แล้วมันจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ สิ้นสุดลงเมื่อไหร่ 1. มีการเตรียมการมาตั้งแต่ราวๆ 70 กว่าปีที่แล้ว 2. แต่จุดเริ่มต้นของยุคพลังงานใหม่จริงๆ คือปลายปี 2012 3. ตอนนี้มันกำลังดำเนินไปเรื่อยๆ และดังนั้น วิวัฒนาการในทุกๆด้านของมนุษย์โลกจึงกำลังดำเนินไปด้วยอัตราเร่งอยู่ 4. จุดสิ้นสุดไม่มีใครรู้ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับมนุษย์โลกเอง แต่อาจจะเป็นไปได้จะใช้เวลายาวนานถึง 1,000 ปี เหมือนสมัยการเลื่อนระดับขึ้นของดาวลูกไก่และดาวอาร์คทูเรียน เป้าหมายของระบบก็คือการยกระดับความสั่นสะเทือนของกาแล็กซี่นี้ให้สูงขึ้น และคือการทำให้กาแล็กซี่นี้ถูกห้อมล้อมด้วยดาวเคราะห์น้อยใหญ่ ที่ต่างล้วนเลื่อนระดับขึ้นไปจนหมดสิ้นแล้ว และได้ผ่านเข้าไปอยู่ในระดับพลังงานใหม่หมดเรียบร้อยแล้ว จากท่านไคออนค่ะ อะไรคือสิ่งชี้บ่งว่ามันกำลังเกิดขึ้นอยู่จริงๆ 1. การเปลี่ยนแปลงต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นทั้งในระดับโลกและในระดับบุคคล หมายถึงทางกายภาพ อารมณ์ จิตใจ และสัมพันธภาพ 2. ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่กำลังเกิดขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆอยู่ในทุกวันนี้ เพราะว่าไกอาก็จำเป็นจะต้องชำระสะสางพลังงานด้านลบที่สะสมอยู่ของตัวเองออกไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน 3. กาลเวลาจะค่อยๆถูกเร่งให้เร็วขึ้นเรื่อยๆ จนหลายคนเริ่มจะสามารถรู้สึกได้แล้ว 4. ปรากฏการณ์การพบเห็น UFO ที่มีมากขึ้นเรื่อยๆทั่วโลก เช่น UFO ปรากฏแล้วหัวรบนิวเคลียร์ใช้การไม่ได้ และไฟฟ้าดับทั้งฐานทัพเป็นต้น 5. ปรากฏการณ์แปลกๆที่มนุษย์ส่วนใหญ่ยังหาคำอธิบายไม่ได้ ที่กำลังเกิดขึ้นเรื่อยๆ และบ่อยๆอยู่ เช่น Crop Circle และ Norway Spiral เป็นต้น และอื่นๆที่จะตามมาอีกเรื่อยๆ จนมนุษย์หาเหตุผลแบบพื้นๆมาอธิบายไม่ได้อีกต่อไป 6. Indigo Children Crystal Children Starseeds ที่จะลงมาเกิดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อช่วยเหลือในกระบวนการนี้ 7. จิตสำนึกความตระหนักรู้ที่ค่อยๆยกระดับขึ้นของมนุษย์โลกเอง 8. พฤติกรรมของสัตว์ที่เปลี่ยนไปเป็นมีความรักสามัคคีกันข้ามสายพันธุ์อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน 9. จับตาดูคำพยากรณ์จากรูปธรรมชีวิตจากต่างมิติทั้งหลายให้ดี เช่นท่านไคออนเป็นต้น เพราะว่ามันมักจะเป็นจริง 10. ปรากฏการณ์พบเห็นเลข 11 11 จะเกิดขึ้นกับคนทั่วโลกมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะผู้ที่กำลังจะตื่นแล้ว หรือสมควรที่จะต้องตื่นได้แล้วทั้งหลาย แล้วก็มีปรากฏการณ์อีกมากมาย อะไรคือคำแนะนำสำหรับมนุษย์ในยุคนี้ 1. ใช้ความรักความเมตตาเป็นรากฐานในการดำรงชีวิต 2. จดจ่อสติเอาไว้ที่จักระหัวใจบ่อยๆ เพราะว่าจักระหัวใจคือที่ตั้งของจิตวิญญาณ 3. อย่าตัดสินชี้ถูกผิดใครหรือสิ่งใด 4. ปล่อยวางและเลิกยึดติด เป็นผู้สังเกตการชีวิตตัวเอง 5. อยู่ในปัจจุบันขณะและความสมดุลให้ได้มากที่สุด 6. Grounding ตัวเองเอาไว้กับโลกให้มากที่สุดโดยวิธีการต่างๆ และใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับธรรมชาติให้มากที่สุด 7. มีความเข้าใจในภาพรวมของกระบวนการนี้ 8. หมั่นชำระสะสางสนามพลังออร่าของตัวเองทุกๆวัน เพื่อรักษาการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของตัวเองและกับเบื้องบน 9. ฝึกหัดที่จะเชื่อและใช้รับฟังญาณหยั่งรู้ของตัวเอง 10. ตระหนักรู้ว่าทุกๆความคิดคำพูดและการกระทำที่เราส่งออกไป คือพลังงานอย่างหนึ่งที่จะไปส่งผลกระทบทั้งตัวเองและต่อผู้อื่นต่อไปในระดับจักรวาล แล้วก็มีปรากฏการณ์อย่างอื่นอีกมากมาย คำพยากรณ์โลกของท่านไคออนใน 300 ถึง 500 ปีข้างหน้า ท่านไคออนบอกว่า มนุษย์โลกเราจะค้นพบความจริงอะไรหลายๆ อย่าง เช่น 1. ควอนตัมเลน คือเลนที่สามารถทำให้มองเห็นสนามพลังงานควอนตัมของสิ่งมีชีวิตได้ ซึ่งก็จะทำให้นิยามของคำว่าสิ่งมีชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล 2. แรงทางฟิสิกส์อีก2แรงที่หายไปซึ่งได้แก่แรงหลากมิติอย่างอ่อนและแรงหลากมิติอย่างเข้ม Weak and Strong Multidimensional Force ซึ่งก็จะทำให้กฎทางฟิสิกส์จากเดิมที่ตอนนี้มีอยู่แล้ว4แรงก็จะกลายเป็น6แรงซึ่งก็จะทำให้มนุษย์สามารถเอาไปใช้ประดิษฐ์สิ่งต่างๆขึ้นมาอีกมากมายเช่นพลังงานฟรีเป็นต้น 3. จะมีการพิสูจน์ได้ว่าพระเจ้าคือส่วนหนึ่งของฟิสิกส์และจะมีการยอมรับว่าความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้ามีอยู่ในสสารทุกๆชนิดด้วย 4. จะมีการค้นพบว่าจิตสำนึกความตระหนักรู้ของมนุษย์คือคุณสมบัติหนึ่งของฟิสิกส์หลากมิติหรือจิตสำนึกความตระหนักรู้ของมนุษย์คือควอนตัมฟิสิกส์หลากมิติชนิดหนึ่งที่มีกฎมีเกณฑ์ที่สามารถเข้าใจได้และสามารถนำไปประยุกต์และใช้งานได้ด้วย 5. สุดท้ายนี้ท่านไคออนทิ้งท้ายไว้ว่าข้อความจากต่างมิติของไคออนจะคงอยู่ไปอีกนานแสนนานหลังจากที่ผู้ได้รับสารได้ตายไปแล้วเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านไคออนได้บอกไปแล้วมันจะค่อยๆถูกพิสูจน์ได้ว่าจริงในอนาคตข้างหน้าขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ